สวัสดีครับ เราเข้าสู่ขอเช้า ห้า นาทีกับ cryptoteller ก่อนไปโชว์ของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin บี เอ็น บี และ Cardano มาดูกันว่าแนวโน้มวันนี้เป็นอะไรกันบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เช่นเคยนะตลาดตอนนี้เป็นอะไรกันบ้าง ฟังคลิปนี้แล้วมาแลกเปลี่ยนกันหน่อย เพื่อนๆอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหนมาแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากหาคอร์สเรียนฟรีผมก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะด้านล่างก็ไปเรียนได้นะทั้งตัวของ Money Management Trade Future และพอร์ตแตกเทรดแล้วขาดทุน ไม่รู้จัก Position Sizing มาเรียนตรงนี้ครับ คุณอยากได้พื้นฐาน คุณอยากรู้ว่าผมใช้ Technical อะไรในการทำกำไร มาดูด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเชิงลึก อยากได้แชร์ประสบการณ์การเทรดหรือเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ ผมก็มีแชร์ไว้เห็นไหมล่าสุด สรุปบทเรียนปั้นพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนผมทำยังไง ก็มีไว้ในสำหรับตัวของ Membership นะครับ ก็กดปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลยนะ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ไม่เลิกงานไม่ยากจนนะครับ <laughs> อ่ะ กลับมาที่ Bitcoin กันนะครับ Bitcoin มีอะไรบ้างทำไมตลาดมันร่วงลงมาล่ะ ล่าสุดเองนะครับ ช่วงเมื่อคืนเนี่ย มีการประกาศตัวเลขจ้างงานเศรษฐกิจหรือ Non Farm ออกมาดีกว่าที่คาด สามจุดเก้า แสนตำแหน่ง และอัตราการว่างงานคนอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดมองว่าเป็นปัจจัยลบนะ เพราะว่าจะทำให้เฟดสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วนะครับ เราก็ลงตามตลาดหุ้นสหรัฐไปเลยนะครับ ลงตามไปเลยนะเนี่ยตัวของ NASDAQ เนี่ยขึ้นได้นิดเดียวเอง แล้วก็ร่วงกันระนาวเลยนะ Bitcoin ก็เช่นกันครับ ไอ้แท่งเนี้ย ไอ้แท่งมหัศจรรย์แท่งเนี้ย อยู่ดีๆนะ ภายในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย เกิดขึ้นมาปุ๊บ ลงแท่งเดียวอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า เรียกได้ว่าลงรุนแรงมากนะครับ แต่ปัจจุบันเองก็ยังสู้อยู่ในฐานแนวรับเดิมนะ ฐานแนวรับเดิม นี่เรามาให้ดูที่มาที่ไปว่า อ๋อ ไอ้ที่มันลงเนี่ย ลงอาจจะลงเพราะตัวเลขทางเศรษฐกิจนะ จริงไม่จริงไม่รู้ แต่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาในในในขณะนั้นนะ ก็อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ก็ได้นะแล้วหน้ากราฟว่ายังไงต่อ อย่างที่เรามองไปครับ ถ้าเกิดคุณมองว่าขึ้น ถ้าเกิดคุณมองว่าขึ้นครับ คุณมองได้สองอย่าง คุณมองเป็นกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วตรงนี้คือการ break retest เตรียมไปต่อหรือเปล่า หรือมองอีกมุมนึงครับ เฮ้ย เนี่ย อันนี้คือยก low ยก high เฮ้ย เตรียมยก low หรือเปล่านะ แล้วยก high ไปต่อ อันนี้คือมุมมองของคนที่มองขึ้นครับ ถามผมว่าตอนนี้เป็นโซนขาขึ้นหรือยัง ผมก็จะบอกว่าไทยภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย แท่งเทียนครับยังไม่สามารถ break อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ ผมก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นขาขึ้นนะ คนที่เข้าซื้อข้างล่างตรงนี้ คือคนที่ซื้อด้วยแผนที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ ยังไม่ได้ซื้อตอนที่เป็น up trend แล้ว เรียกว่า counter trend กันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ follow trend กันไป ดังนั้นถ้าคุณเห็นเพื่อนข้างๆคุณนะครับบอกว่าอุ้ยกูเข้าไปแล้วมันยังไม่เข้าอยู่อ่ะวายวายวายหรือมึงตกรถนะเออช่างเขาเถอะครับ เออถ้าเกิดเขาได้กำไรยินดีกับเขาถ้าเขา stop loss ก็ยินดีกับเขาด้วยส่วนเราทำไงถ้าคุณคิดว่ามันยังไม่เหมาะสมอันนี้นิ่งไปก่อนไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดถูกต้องไหมมันไม่มีใครรู้สักหน่อยมันจะลงไปถึงไหนจะขึ้นไปถึงไหนมีใครรู้หรอไม่มีใครรู้ ต้องไหมครับแต่เพราะตลาดตอนเนี้ยเรียกได้ว่า ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดตัดสินใจไหมที่ผมบอกไปเลยว่าคนที่มองขึ้นเนี่ยมันมีจุดร่วมกันที่แนวต้านประมาณนี้ครับถ้ามันไหลลงมาไหลลงมาหลุดตรงเนี้ย นะก็อาจจะต้องหนีกันก่อน และหลายๆคนมีแนวจุด stop loss อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันไหลหลุด สองหมื่นแปดพัน ลงมาตรงนี้ก็อาจจะมองได้ว่านู่นนะครับมีโอกาสไปเจอที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือต่ำกว่านั้นนั่นเองนะตอนนี้เรียกได้ว่าจุดหัวเลี้ยวหัวต่อจุดตัดสินใจแล้วเบรกมาไปต่อไหมนี่คือมุมมองของคนที่มองขึ้นโดยที่มีจุดตัดสินใจร่วมกันเนี่ยคือเส้นนี้เลยนะเส้น trend line ตรงนี้ถ้ารับไม่ไม่อยู่ say goodbye นะครับจุดยอมแพ้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน หลุดก็ยอมก่อนถ้าหลุด สองหมื่นแปดพัน ไป สองหมื่นเจ็ดพัน ที่เป็น low เดิมรอเราอยู่นะสำหรับตัวของ Bitcoin แต่ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตมันจะต้องขึ้นเดี๋ยวอนาคตมันต้องลงคือช่วงนี้เป็นช่วงของตลาดที่ลงมานานแล้วแล้วเหมือนจะกลับตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เนึกออกปะเหมือนแบบเฮ้ยฉันพักตัวมานานแล้วนะเราเป็น downtrend มานานฉัน sideway เก็บสะสมพลังเก็บสะสมพลังเสร็จปุ๊บเฮ้ยตรงนี้ฉันเบรกไปมีโอกาสขึ้นนะแต่ยังไม่รู้อ่ะยังไม่มั่นใจว่าจะขึ้นจริงขึ้นหรอกอาจจะเป็นขึ้นเพื่อลงต่อก็ได้ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเอายังไงนะครับตลาดช่วงนี้ถ้าผมแนะนำได้นะถ้าคุณอยากเทรดบิตคอยน์นะครับก็นั่งทับมือจริงๆ <laughs> นั่งทับมือนะครับหรือใครที่เข้าไปแล้วถ้ายังไม่กิน stop loss ก็ให้มันรอไปก่อนมันอาจจะย่อสมมตินะ stop loss ที่ สองหมื่นแปดพัน อาจจะย่อลงมาใกล้ๆ stop loss แล้วดีดขึ้นไปก็ได้ไม่มีใครรู้ถูกต้องปะ <laughs> หรือสุดท้ายคุณคิดว่ามันไม่น่าไปต่อแล้วคุณมีหน้าที่หรือก็คือขัด ถ้าคุณมีแผนตามนั้นนะอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวของ Bitcoin นะครับต่อมา เป็นตัวของ Ethereum นะหลุด หนึ่งพันแปดร้อย มาแล้วอ่าเราคุยกันไปว่าอ่ะ Ethereum นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ๊ะไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยมันกำลังสร้างฐานราคาอยู่ใช่ปะเราก็อาจจะมองเป็นฐานราคานี้ก็ได้อ๋อเนี่ยที่เขาย่อลงมาปุ๊บเขา sideway อยู่เห็นปะ sideway อยู่ เด้งล่างเด้งบนเด้งล่างเด้งบนเมื่อไหร่ที่มันหลุดรับนี้ลงไปเนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่าเออมันน่าจะลงต่อแล้วลงไปสู่เท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รับไม่อยู่ไม่มือสัญญากับตัวก็คงต้อง ลาจาก <laughs> ก็คงต้องลาจากนะครับ Ethereum เนี่ยมีสิทธิ์นะลงไปได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะ ถ้าเกิด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่เป็น low เดิมตรงนี้หลุดนะ อาจจะไหลลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ด้านล่างตรงนี้ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ปัจจุบันมีสัญญากับตัวไหมนี่คือไฮไลท์ มีไหมอ่ะดูกัน ภาพ day จริงๆไม่ต้องดูภาพ day ก็ได้นะ อ่ะจริงๆต้องดูภาพ day นิดนึงก็ได้อ่ะภาพ day เนี่ยมันมีความกาวอย่างนี้ครับ ความกาวของของ Ethereum คือมันมี divergence เออมี divergence แต่เราไม่รู้นะ divergence ตรงนี้จะทำให้ Ethereum ขึ้นจริงหรือขึ้นหลอก เราคุยกันตั้งแต่วันแรกที่มันเกิดขึ้นแล้วว่าเนี่ย มีสัญญากับตัวนะ แต่สัญญากับตัว bullish divergence ที่เกิดขึ้น ไม่ได้บอกว่า Ethereum จะต้องขึ้นเสมอไปอาจจะ sideway ออกข้างก็ได้ นะแล้วถ้าใครที่เข้าจากสัญญากับตัวไปแล้ว ในเชิงของการเก็งกำไรหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย cut ออกมาก่อนนะครับหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย cut ออกมาก่อน อาจจะล่วงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ที่เป็นโอ้โหเป้าราคาปีก่อนๆนู่นนู่นเลยนะครับ ประมาณ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ที่มี all time high อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะรอสัญญากับตัวจากตลาด ค่อยเข้าซื้อไหมนะอ่ะก็ลองไปวางแผนดูนะครับตัวของ Ethereum นะก็มีเป้าว่ามีแนวโน้มจะลงต่อ นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น บี เอ็น บี บี เอ็น บี ลงต่อนะครับ <laughs> บี เอ็น บี ลงต่อนะครับเอายังไงวัยรุ่นนะครับ มาดูกัน บี เอ็น บี เนี่ยตอนแรกเราเห็นอะไรบ้างครับ เราเห็นว่าเอ้ยในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเอาในภาพเล็กก่อนนะ ในภาพเล็กเนี่ยเฮ้ยมันสัญญากับตัวป่าวะเนี่ยเนี่ย bullish divergence นี่หว่า แต่อย่าลืมนะมันไม่ได้เสมอไปที่เกิด divergence แล้วต้องกลับตัวนะครับให้เกิด bullish divergence เสร็จปุ๊บขึ้นมาติดแนวต้าน แล้วก็ยังไม่เห็นการเบรกที่ชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะลงต่อได้นะครับ อาจจะลงต่อได้สำหรับตัวของของ บี เอ็น บี นะ อย่างเทรนใหญ่ บี เอ็น บี เองเนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่นะครับ ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่ แต่ภาพสี่ชั่วโมงยังไม่เห็นอะไรเลยนะ ยังยังเอออย่างที่เราคุยกันไปว่าเดี๋ยวผมมองทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยเป็น sideway อยู่เลยเนี่ยทั้งหมดเนี้ย เป็น sideway อยู่เลย ต้องเบรกสามสี่สูงนะถึงน่าเล่นตัว บี เอ็น บี นะ ใครที่จะจะกาวภาพเล็กๆเนี่ย ก็ยังไม่เห็นทรงว่ามันจะขึ้นยังไงต่อนะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยเอายังไงวะบิตคอยน์มันจะลงถ้าบิตคอยน์ลงนะ ลงกันหมดเลยแต่ถ้าแต่ถ้าบิตคอยน์ขึ้นเนี่ยอาจจะมีรอดบ้างบางตัว <laughs> แล้วก็ลองดูกันต่อสำหรับ บี เอ็น บี ผม no comment นะว่าจะเข้ายังไง ผมว่าอยู่นิ่งๆดีกว่านะครับ กราฟยังไม่ได้มีอะไรสวยงาม ใครที่เข้าไปก่อนหน้านี้แล้วโดน stop loss ก็ออกมาครับ ใครที่ยังไม่เข้าซื้อรอจังหวะในการซื้อก่อน ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาเล่นตอนนี้ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาเสี่ยงตอนนี้นะครับ ตัวของ Cardano บ้างนะ Cardano อ่ะ มา เป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่เกิดแท่ง rejection ที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไป ก็มีความกล่าวบ้างนะครับ ผมก็กล่าวเช่นกัน แต่ถ้า setup ปกตินะ เวลาเติ้ลจะเข้าแล้วผมจะเข้าประมาณนี้ rejection ปุ๊บ ยังไม่เข้า เข้าแท่งเขียว เข้าราคานี้ stop loss ที่ไส้เทียน อ่ะ อย่างแผนที่เราเคยบอกไป อ๋อ เฮ้ย เนี่ย เรา stop loss แค่นี้นะ ถ้าเกิดว่า rejection ตรงเนี้ย ไม่ได้ทำให้ เอ ดี เอ rebound กลับขึ้นไปได้ เราก็จะต้องยอมแพ้ที่ราคานี้ครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าสาม เพราะอะไร ถ้ามันจะลงเนี่ย อาจจะลงไปถึงตรงนี้เลยนะ ลงไปถึงเส้น trend line เดิมนะ แล้วจะเลือกทางยังไง ก็ได้ทั้งสองมุม ไม่รู้แหละ มันจะขึ้นหรือมันลงต่อ ถ้ามันลงมาแต่ตรงนี้แล้วลงต่อ เอ้ย ไม่ได้ซีเรียสแล้ว เพราะฉัน cut ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าสาม แล้ว เป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดมันไม่ลงมาแหย่ ศูนย์จุดห้าสาม ตรงนี้ มันย่อลงมาแล้วมันก็ to the moon แบบนี้เลย อ่ะนี่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แสดงว่า rejection ตรงนี้ส่งผลให้ เอ ดี เอ เนี่ยกลับตัวจริง แต่ถ้าไม่หน้าที่เดียวคือหนีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเล่น pattern อื่นๆ เล่นด้วยสัญญาณอื่นๆนะครับ ตอนนี้ เอ ดี เอ ในภาพคนที่สายซิ่งเล่นสั้นสายเสี่ยงแผนแบบนี้ ใครที่เป็นสาย spot ยังเข้าไม่ได้ เราคุยกันไปแล้วว่าคุณอยากถือยาว คุณอยากเป็นสาย spot ครับ คุณรอเบรกภาพใหญ่ เนี่ยเบรกภาพใหญ่เบรกเนี่ย ศูนย์จุดหกหนึ่ง เนี่ยปิดแท่ง day ยังไม่ผ่านเลยนะ ก็อาจจะต้องรอเบรกตรงนี้ไปก่อน อืม ดังนั้นตอนนี้ เอ ดี เอ ที่เราคุยแผนกันไปเนี่ย คนที่อยากถือยาวถือ spot ยังไม่ใช่เวลา คนที่เล่นเป็นสายซิ่งสายเสี่ยงจากแท่ง rejection ตรงนี้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือวางจุด stop loss ถ้าลงมาถึงแล้วให้ยอมแพ้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าตลาดจะลงไปถึงไหน ถ้าเราจุดอ่าเรา cut ออกมาแล้ว ตลาดจะลงไปถึงไหน ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว เราไม่เจ็บตัวแล้ว ถือออกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ขายไม่ขาดทุน ตลาดลงไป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  คุณนั่นแหละจะไปขายที่หลุม เพราะเป็นเรื่องปกติที่ขาดทุนน้อยๆทนได้ ขาดทุนไม่มากทนไม่ได้หรอก แล้วก็ไปขายที่หลุมกันนะครับ ก็ระวังด้วยนะในตลาดช่วงนี้นะครับ จุดตัดสินใจอยู่ที่ บี ที ซี เลย เอายังไงนะ เอายังไง ถ้า บี ที ซี หลุดก็ได้ต้อง say goodbye กันหลายๆตัวเลยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับแผนของวันนี้นะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ